สวัสดีครับพี่น้องที่กำลังติดตามรับชมคลิปอยู่ในขณะนี้ วันนี้ก็จะพามาอัปเดตสวนป่า อายุได้ 2 ปีกับ 3 เดือน เปิดตัวด้วยต้นกระบาก ต้นกระบากต้นนี้สวยงามเลยทีเดียวนะครับ วันนี้วันที่ถ่ายคลิป วันที่ 24 กันยายน 2568 อันนี้ก็เป็นต้นพะยอม พะยอมต้นนี้ก็ อย่างสวยงามเลย ถัดไปนู่นเป็น ไม้สัก เดี๋ยวพาเดินดูเดินชมนะ พยุง พยุงก็โตเร็วดีนะครับ อันนี้เป็นยางนา ยางนาช่วงต้นฤดูนี้มัน จะมีข้อเสียอยู่ว่า หนอนจะกินยอด ยอดจะกุดทุกต้นเลย เริ่มที่จะ เหลือยอดให้หน่อยละ <laughs> ช่วงที่เมื่อ มิถุนากรกฎาสิงหามาเนี่ยโอ้โหยอดจะกุด หากว่ามันโตไปตามปกติเหมือนกับต้นไม้ต้นอื่นๆผมว่า ยางนานี้ก็จะ สุดยอดเหมือนกัน ก็เห็นแล้วมันปลื้มปริ่มจริงๆนะครับพี่น้อง กับป่าไม้ที่เราปลูกโดยไม่มีระบบน้ำ ปีแรกโอ้โหห่อเหี่ยวมากเลย <laughs> เนื่องจากว่า หญ้าขึ้นมาท่วมเต็มไปหมด ต้นไม้แทบจะมองไม่เห็น ทีนี้ ก็ผ่านแล้ง ผมปลูกเมื่อปี 66 มิถุนายน 66 ผ่านแล้งช่วงปีปลายปี 66 แล้วก็มาปี 67 ปรากฏว่ายางนากับตะเคียนทองนี่ตายค่อนข้างที่จะเยอะ ก็เลยมีการซ่อม ปีที่แล้วซ่อม ทีนี้ มาช่วงต้น ปี 68 มีการเอาน้ำมาช่วย ใน ส่วนที่มีการซ่อมใหม่คือยางนากับตะเคียนทอง ผลปรากฏว่าก็ได้ต้นไม้ที่ เป็นป่าที่มีความหนาแน่นขึ้น มองดูเป็นป่าแล้วล่ะ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ นี่อันนี้ต้นขี้เหล็กนะครับโอ้โหต้นขี้เหล็กนี้ โตเร็วมาก ผมว่า ในการสร้างสวนป่า ต้นขี้เหล็กก็เหมาะที่จะเป็นต้นไม้นำร่องเหมือนกัน ปลูก ให้ร่มเงาไปก่อนแล้วค่อยปลูกพวกยางนาพวกอะไรตามหลัง ก็น่าจะโอเคอยู่ ดูกระบกต้นนี้ กระบกนี่โอ้โหปีแรก <laughs> ปีแรกนี่ มองดู มันจะสู้หญ้าได้หรือเปล่าเนาะมันดู ปริกปรีจริงๆแต่ว่าพอ ผ่านแล้งมาได้ ทีนี้ก็ปรากฏว่าโตแบบ สุดยอดมากเหมือนกัน อันนี้เป็นต้นยางเหียง หรือภาษาอีสานบ้านผมเรียกต้นตองชาติ ต้นชาติ อันนี้ผมเอา เก็บลูกมันมาเพาะเอง เพาะค่อนข้างจะเยอะอยู่ก็นำมาปลูกแต่ว่าที่เด่นๆแบบนี้มีไม่กี่ต้น น่าจะประมาณ4ต้น5ต้นนี่แหละ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ประมาณนี้ ต้นชาติ หรือว่ายางเหียง โตค่อนข้างจะช้าอยู่ช่วงเล็กมันก็จะแตกขึ้นมาเป็นหลายต้น ก็ค่อยมาคัดเอา ป่าในโซนนี้ผมปลูกผมไม่ได้ปลูกเป็นแถวนะครับก็คือ ปลูกดะไป หันหน้าหันหลังก็ปลูกไป <laughs> อันนี้ปลูก2คนกับแม่บ้าน ใครปลูกยังไงก็ปลูก แต่ว่า <laughs> เป็นเรื่องที่น่าตลกอยู่คือแม่บ้านผม ช่วงในสวนที่ผมเล็งแนวให้เขาปลูกมีการขึงเชือกขึงอะไรให้เขาปลูกเขาก็บอกว่าเขาปลูกเป็นแถว ไม่ได้ <laughs> ทั้งที่ขึงเชือกเล็งแนวทีนี้พอบอกว่าเอ้าปลูกดะเลยถ้างั้น ให้มาปลูกในโซนที่ไม่เป็นแถวก็บอกว่าปลูกไม่เป็นอีก <laughs> เลยว่าปลูกไปเถอะปลูกยังไงก็ปลูกไป ทีนี้ผมก็มาปลูกตาม มันก็ออกมาในลักษณะที่เห็นนี่แหละ ต้นยางนาต้นพะยอม สวยงาม อันนี้ต้นแดง แดงก็ สุดยอดเลย สักอันนี้ก็มาปลูก อยู่ ตรงกลางก็สวยงาม ทีนี้ผมอยากจะให้ดูต้นยางนาต้นนี้ ดูลักษณะของใบ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ามันเป็นยางนาอะไร เท่าที่ทราบเนาะว่าเขาว่ามันมียางแดง ยางแดงกับยางขาว ทีนี้ในส่วนตัวผมก็ไม่มีความรู้ว่า ยางแดงมันเป็นอย่างไรยางขาวมันเป็นอย่างไร ก็รู้แต่ว่าเป็นยางนายางนาเนาะทีนี้ มันมีข้อแตกต่างอยู่สองต้นเนี้ยอยู่ห่างกันประมาณ3 เมตรเศษ ดูลักษณะของใบ ใบต้นนี้ ใบจะอันนี้ใบจะใหญ่กว้าง แล้วก็มีความ เขียวสด ส่วนต้นนี้ ใบจะเล็กเล็กแคบเรียวแล้วก็จะเป็นหยักๆเป็นร่องลึกมากกว่า มองดูไกลๆนี่มันเหมือนกับว่าต้นมันสลด <laughs> ช่วงไอ้แล้งของ เข้าปีที่2เนี่ยผมนึกว่าเอ๊ะต้นนี้มันจะตายหรือยังไง มองดูลักษณะใบมันก็จะเป็นแบบนี้แหละ เขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้มาตลอดเลย มีอยู่ในสวนนี้ประมาณ3หรือว่า4ต้นนี่แหละ ผมก็เลยว่าเอ๊ะหรือว่ามันเป็น ยางแดง <laughs> หรืออย่างไรอันนี้ถามผู้รู้นะครับว่า มันเป็นเพราะอะไร ยางนาสองต้นเนี่ย ก็มีพืชหลากหลายชนิดนะครับที่ผมปลูกลงอยู่ใน ล็อกนี้ อันนี้เป็นต้นหว้าต้นหว้านี้มัน เกิดเอง อยู่แต่เดิมมา ก็ปล่อยไว้ ประดู่ต้นนี้ก็โอ้โหอย่างสวยงามเลย อยู่ใกล้ๆกันกับขี้เหล็ก ขี้เหล็กนี้ถือว่าสุดยอด เนื้อไม้ก็ดีมากเหมือนกันนะครับขี้เหล็ก อันนี้เป็นต้นกันเกรา กันเกรานี้ก็ จะโดนแบงโดนแมลง โดนหนอน เจาะยอดทำให้ยอดกุดยอดด้วนอยู่ เรื่อยๆดูไม้แดง โอ้สวยงามเลยทีเดียว อันนี้เป็นยางนาที่ผมปลูกซ่อมเมื่อปีที่แล้ว ปลูก ช่วงต้น มิถุนา67ก็ผ่านนั่นแหละ เนื่องจากว่าเอาน้ำมารด <laughs> อันนี้เป็น ท่อน้ำที่ผมต่อมาเป็นท่อ PE ต่อมาแล้วก็เอาสายยางมาเสียบตรงปลาย เดินรถเอา อันนี้ผมปลูกซ่อมเมื่อมิถุนาที่ผ่านมาเนี่ย ดูลักษณะก็ โอเคละ ก็มาปลูกไว้ใกล้ๆกันกับต้นว่าต้นนี้ <laughs> เนื่องจากว่าต้นว่าต้นนี้ผมเล็งดูแล้วว่าผมจะทำการขุดล้อมออก รักษาต้นเหมาะแก่การขุดล้อม สวยงามสวยงามนะครับ อันนี้เป็นติ้ว ยางนาต้นนี้ก็โอ้ยังจำเลย ยางนากับพยุง <laughs> พยุงสูงกว่ายางนา อันนี้เป็นต้นประดู่ ก็โตค่อนข้างที่จะเร็วอยู่ ไม้สัก ไม้สักนี้ถือว่าสุดยอดมาก แล้วก็มาฮอกกานี อันนี้เป็นกระถินเทพา กระถินเทพาเดี๋ยวก็จะเริ่มทยอยเอาออกไปใช้ละ อย่างต้นนี้ เดี๋ยวว่างก็จะ ทำการ <laughs> ตัดสางออกไป ทำเป็นฐานทำเป็น งานอะไรต่างๆเดี๋ยวพิจารณาตามความเหมาะสม เพื่อว่าให้ไม้ที่อยู่ตรงเนี้ย จะมีไม้ประดู่กับไม้สัก มันจะได้เจริญเติบโตต่อไป นี้ยางนาต้นนี้ก็ปลูกซ่อมเมื่อปีที่แล้ว ก็มีการรดน้ำ ถือว่าสุดยอดแล้วทีนี้ ประดู่นี้ก็หนอนชอบ หนอนแล้วก็แมลงชอบกัดยอดยอดจะกดยอดจะด้วนอยู่ แต่ว่า ก็แตกใหม่ แล้วก็เซตตัวขึ้นเป็นลำต้นตรงๆแล้วก็สวยงามเลย โอ้ไม้แดงต้นนี้ สูงชะลูดเลย <laughs> ไม่ยอมแตกกิ่งก้านสาขาเลย ลักษณะก็เป็นแบบนี้เอง สวยงามเลยทีเดียว ลำดวนนี้ปีแรกก็ค่อนข้างที่จะโตช้าอยู่ ปีที่สองเนี่ยพอผ่าน2 ปีมาก็เริ่มที่จะเห็นเป็นรูปเป็นร่าง นี่ยางนาปลูก ซ่อม ปีนี้ ตะเคียนทองตะเคียนทองก็โตได้ค่อนข้างที่จะดี ที่มันผ่าน รอด จากการ แล้งของปีแรก ไม่มีการรดน้ำต้นที่มันผ่านมาได้มันก็สวยงามเลย ปีที่แล้วมีการรดน้ำช่วยด้วยทีนี้ก็ ไปเลย เนี่ยเดี๋ยวตัวนี้ผมจะให้ดูลักษณะของ กล้าพันไม้ที่ไม่สมควรที่จะนำมาปลูก ปลูกได้ก็ไม่โตนะครับนี่คือตัวนี้ อันนี้เป็นต้นพะยุง ลักษณะของต้นมันจะขด มันขึ้นมาแล้วก็จะม้วนขดอยู่ตรงบริเวณโคนเนี่ย มันจะไม่โตถึงมันโตมันต้นมันก็จะ โน้มเอ็นระทดระทวยนะครับ ทีนี้ถ้ามันขดอยู่ด้านล่างตรงรากมันถ้ามันขดอยู่ด้านล่าง ต้นมันจะโค่น เวลามันโตขึ้นมันโตได้อยู่แต่มันก็จะโค่น ลักษณะนี้ ตรงที่มันขดเนี่ย เวลามันโตขึ้นเนี่ยมันก็จะดันดันแล้วมันจะอ้าออกจะทำให้ลำต้นมันจะเอ็นเอ็น เอ็นไปเอ็นมา ถ้าเจอแบบนี้คือ อย่าเอาไว้นะครับอย่าเอาไว้ตัดทิ้งอะ ทีนี้ผมก็เลยเอาตัวนี้มาปลูกใส่ เป็นพยุงไหหลำมาปลูกเดี๋ยวผมก็จะตัดตรงนี้ทิ้ง อันนี้ปลูกไปเมื่อเช้านี้เอง พยุงไหหลำแล้วก็ ต้นกระทิง ต้นกระทิงก็ มีต้นพันธุ์อยู่ที่บ้านแม่ ก็เอามาเพาะแล้วก็เอามาปลูก ดอกหอมมากเลย ลักษณะมันจะคล้ายๆกับต้นสารพี ใหม่ๆปีแรกก็ปลูกค่อนข้างที่จะห่างอยู่ <laughs> ปีที่สอง ก็แทรกเข้า มันก็เริ่มที พอซ่อมปีที่สาม ซ่อม เมื่อมิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ย มันก็ถี่เข้าถี่เข้า ผมคิดว่าพอแล้วล่ะ ประมาณนี้น่าจะโอเคละ ทีนี้ก็จะปล่อยแล้ว ต้นไหนรอดก็รอดต้นไหนไม่รอดก็ อาจจะไม่มีการซ่อมแล้วแหละ ทีนี้ความที่ห่างเดี๋ยวธรรมชาติเขาจะจัดการเอง แล้วก็ เมื่อมันโตขึ้น เราก็จะเข้ามาแทรกแซงช่วยบ้างเป็นบางจุดเป็นบางส่วน ก็พามา เดินชมนะ ถือว่าเป็นการอัปเดตไปในตัว ฝากด้วยนะครับฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังแรงใจสำหรับคนทำคลิป หากเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ ส่วนผู้ที่ยังไม่ได้กดติดตามเป็น FC เป็นแฟนคลับกัน ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยเนาะ ผมจารย์แว่นก็จะขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง คลิปนี้คงจะลากันเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ